สัจธรรมว่างมีครั้งที่53เรื่องกล่าวถึงจิตใจตอนที่2แหล่งกำเนิดของใจไม่มีใครค้นเจอว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่มีไม่มี เธอสามารถมีไม่มีก็เป็นส่วนรวม เป็นแก่นสากลหรือแก่นส่วนรวม ไม่ใช่ส่วนตัว จิตใจของเธอก็กลับไปที่ส่วนรวม กลับสู่แก่นแท้สากล กลับสู่ธรรมวิถีแยบยลแห่งญาณตน ก็คือว่างไม่ว่าง มีไม่มี มีไม่มีว่างไม่ว่าง ธรรมวิถีแยบยลแห่งญาณตน อยู่เหนือวิถีแห่งจิตใจ อยู่เหนือไร้ขอบเขต พวกเรามีความทุกข์อยู่ที่วิถีแห่งจิตใจ ได้ยินอะไร มองเห็นอะไร จำอะไร พูดอะไร ฟังไม่สิ้นสุด พูดไม่หมด ข้างในมีความเข้าใจผิดกันมากมาย มีเรื่องของผลประโยชน์มากมายมาพันธนาการ ดังนั้นการเป็นคนของพวกเราจึงสร้างเหตุปัจจัยและผลกรรมตอบสนองมากมาย สาเหตุมาจากไหน มาจากเสียงและรูปที่เข้ามาทางตาหู จมูก ลิ้น กาย ใจ ยังมีสีมหารูปลักษณ์ว่างมี อยู่ข้างในจิตใจผูกมัดไว้ ขอเพียงมีจิตใจ มันก็คือเมล็ดพันธุ์วัตถุแน่นอนที่สุด เพราะว่าสภาวะของจิตใจมีไว้จำเมล็ดพันธุ์วัตถุโดยเฉพาะ มันไม่สามารถจำจิตญาณ มันไม่สามารถจำสิ่งที่อัตตารับรู้ การดำเนินชีวิตของคนไม่สามารถห่างจากวัตถุ ด้านหนึ่งให้ใช้วัตถุ อีกด้านหนึ่งให้ผันวัตถุ ผันวัตถุนี้เป็นมีไม่มี ผันไปเรื่อยๆ ก็จะค่อยๆบริบูรณ์ขึ้นมา เพราะเห็นจิตใจก็คือเห็นวัตถุ ก็เห็นความมี ก็เห็นกฎแห่งกรรม เราไม่สามารถเผาและฝังกฎแห่งกรรมได้ กฎแห่งกรรมเป็นลักษณะที่ต่อเนื่องกันจากอดีตชาติจนถึงชาติต่อๆไป การเวียนเกิดของคนในโลกจะเกิดเป็นชาย เป็นหญิง เป็นสัตว์ มีชีวิตที่ดี ชีวิตที่ไม่ดี มีความเมตตาหรือไม่เมตตา เป็นนิสัยความเคยชินของเธอ ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ไม่มีใครกำหนด มันเป็นการปรากฏของเหตุปัจจัยผลกรรมสนองอย่างธรรมชาติ ดังนั้นในใต้หล้ามีหลักธรรมสากลและกฎแห่งกรรมดำเนินจัดการ คนเราไม่มีตาย ใจไม่มีตาย แต่ปัจจัยการตอบสนองนี้ไม่สิ้นสุด กรรมตามสนองมีมากมายหลายชนิด ไม่มีสองคนที่เหมือนกัน ชะตาชีวิต ชะตากรรม ปัจจัยกรรมสนอง อุปนิสัย นิสัยความเคยชิน การเวียนเกิดเวียนตาย ไปเกิดที่ไหน ครอบครัวไหน ของคนทั้งโลกไม่เหมือนกัน มันเกี่ยวข้องถึงการจำข้างในมีกฎแห่งกรรมปรากฏ เรื่องนี้เราต้องเชื่อ อย่าคิดว่าตายแล้วอะไรก็ไม่มีแล้ว คิดง่ายเกินไป ถ้าคิดว่าตายแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอถามว่า สัตว์ที่คลานอยู่บนผืนดินมาอย่างไร มันก็ไม่อยากเป็นสัตว์ ผลกรรมที่ทุกข์ยากลำบากของคนเรา บางคนอวัยวะพิการ บางคนตาบอด เป็นใบ้ หูหนวก บางคนร่างกายไม่สมบูรณ์ เป็นเพราะอะไร เพราะมีเหตุต้นผลกรรมตามมา ล้วนคือวิบากกรรมที่เราก่อขึ้น วิบากกรรมเหล่านี้เราต้องแก้ไข ต้องบำเพ็ญสู่สภาวะที่ดี จากกฎแห่งกรรมที่ดี แก้ไขจนไม่มีกฎแห่งกรรม จะไม่มีกฎแห่งกรรม ต้องมีไม่มี ถ้ายังยึดความมี ยังมีกฎแห่งกรรมอีก จะเป็นกฎแห่งกรรมดี หรือกฎแห่งกรรมชั่ว เมื่อกลับสู่ไม่มีกฎแห่งกรรมแล้ว เราก็ไม่ลุ่มหลงกฎแห่งกรรม เราก็ไม่ถูกกฎแห่งกรรมควบคุม เราสามารถเป็นเจ้านายเอง อยู่อย่างอิสระเสรี ไร้ที่มา ไร้ที่ไป เราก็สามารถสำเร็จวิถีแยบยลแห่งญาณตน วิถีแยบยลแห่งญาณตนมีความบริบูรณ์ เชื่อมโยงทุกที่ ไม่มีเกิดตาย ไม่มีมาไป แต่ถ้าเป็นวิถีแห่งจิตใจ มีตัววัตถุยังอยู่ในภูมิวิถีหก ล้วนเป็นรูปลักษณ์ จำแต่รูปลักษณ์ก็ต้องมาเกิดตายไม่สิ้นสุด เราจะมากำหนดเกิดตายไม่ได้ มันคือกฎแห่งกรรมที่เธอสร้างขึ้น กฎแห่งกรรมจึงเป็นเจ้านาย สร้างบาปแล้วยังเลอะเลอะเลือนเลือน งงงวย ไม่รู้ว่ามาจากไหน ไปที่ไหน ไม่เข้าใจ ไม่มีทางไป วันนี้พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกกับพวกเราถึงโฉมหน้าดั้งเดิมของพวกเรา พวกเราอยู่ที่สี่แยกขายยาวิเศษ ยาอะไร ยาวิเศษก็คือ ป้ายทองยกเว้นการตาย สามารถผันกายเนื้อเป็นธรรมกาย ถ้าเป็นกายเนื้อก็ต้องเกิดตายไม่สิ้นสุด เน่าเหม็นไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นเราต้องมีความเข้าใจที่มาที่ไปของฟ้าดินจักรวาล เราคือใคร เราก็คือการจำชื่อนามสกุล รูปลักษณ์ อยู่ในสิ่งรับรู้ เรียกว่าตัวฉัน ตัวฉันของทุกชาติทุกภพ ล้วนจดจำชื่อนามสกุล ร่างกาย เสียง และรูป จดจำเป็นอนันตชาติ ดังนั้นจึงมีผลกรรมตอบสนองมากมาย พูดไม่สิ้นสุด เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุลไปเรื่อยๆ ถ้าข้างในความจำเป็นความจำที่ไม่ดี เป็นความจำที่ไม่สมบูรณ์ เราต้องไปเวียนเกิดเป็นสัตว์ ต้องปรากฏกรรมสนองของสัตว์ เช่น เวลาเราสร้างบาปฆ่าคน เรามีความหวาดกลัว ใครกลัวกันแน่ ก็คือข้างในสิ่งรับรู้ เสียงและรูป เกิดความกลัว เช่น นักโทษจะถูกประหารชีวิต เขากินข้าวไม่ลง เพราะสิ่งรับรู้ของเขาเกิดความกลัว อีกสักครู่ก็จะถูกประหารชีวิตแล้ว เมื่อถูกประหารชีวิตแล้ว ไม่ใช่จบเพียงแค่นั้น เขายังต้องไปรับเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง ยังต้องคิดบัญชีต่อไป เพราะว่ากฎแห่งกรรมเป็นลักษณะที่ต่อเนื่องกัน เป็นเรื่องที่น่ากลัว เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องปลอม ดังนั้นข้างในสิ่งรับรู้ของพวกเราต้องผันจากมีเป็นมีไม่มี เรื่องนี้เราต้องมองเห็นชัดเจน มองอย่างทะลุปลุโปร่ง ว่าเดิมมามันคือมีไม่มี จึงบอกให้พวกเราต้องสลายสภาวะที่เป็นอวิชชา ใจทั้งปวงของพวกเรามาจากความมี เป็นเรื่องง่ายๆ จากความมีก็มีใจ จากมีใจก็มีกฎแห่งกรรม มีกฎแห่งกรรมก็ต้องรับผลกรรมตอบสนอง ข้าพเจ้าอายุมากแล้ว แก่แล้ว เอาสัจธรรมนี้มาบอกให้พวกเรารู้ พวกเรายังงมงาย บอกให้พวกเราค้นพบรักแท้ของฟ้าดินจักรวาล เรามีกายเนื้อที่เน่าเหม็น ต้องอาศัยพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก มาชี้แนะเรามีไม่มี แล้วเราก็สามารถเข้าถึงว่างไม่ว่างเอง สามารถจากกายเนื้อหมุนเป็นธรรมกาย ทำวิถีแยบยลแห่งความว่างแท้ ที่เขามักกล่าวคำว่า พุทธธรรมไร้ขอบเขต หมุนเป็นธรรมกาย เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเอาสัจธรรมนี้ถ่ายทอดถึงจักรวาลห้วงอวกาศ สามโลกทศทิศ ให้ทุกคนเข้าใจถึงหลักธรรมสากลของฟ้าดินจักรวาล ทุกท่านต้องบำเพ็ญปฏิบัติอย่างแท้จริง เธอบำเพ็ญได้มากแค่ไหน แสงสว่างของเธอก็จะมากแค่นั้น ถ้าเธอไม่มีบุญกุศล แสงสว่างของเธอก็เล็กน้อย ทำไมเธอจึงมีแสงสว่างไร้ขอบเขต เพราะเธอมีบุญกุศลไร้ขอบเขต บุญกุศลไร้ขอบเขตอยู่ที่จิตญาณ ไม่ใช่อยู่ที่จิตใจ ใจคือวัตถุไม่มีบุญกุศล เพราะอนันตชาติมา ใจของพวกเราล้วนเป็นวัตถุ เพราะสิ่งที่เราจำเข้ามาล้วนคือวัตถุ ถ้าเราสามารถผันวัตถุเป็นมีไม่มี เราก็จะมีสภาวะที่ยอดเยี่ยมเลิศล้ำ มีไม่มี ไม่ใช่ไม่มี มันอยู่เหมือนเดิม มันคือธรรมแยบยลไร้ขอบเขต เพราะได้หมุนวัตถุเป็นรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล หมุนวัตถุเป็นธรรมกายแยบยลแห่งญาณตน ก็คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ถ้ายังเป็นความมี ก็คือวัตถุไม่ได้หมุน ดังนั้นพวกเราต้องหมุนธรรมจักรยิ่งใหญ่ ชีวิตของพวกเรามีขีดจำกัด อาศัยชีวิตที่มีขีดจำกัดมาทำให้ชีวิตบริบูรณ์ สูงส่ง ล้ำค่า พวกเราอย่าทำเรื่องปลอมอีก เรื่องของกฎแห่งกรรม ต่อให้ยุ่งขนาดไหน ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ยังคงต้องรอฝัง รอเผาอีก หนีไม่พ้น ขอให้ทุกท่านแยกให้ชัดเจนและเข้าใจ ความหมายและคุณค่าของชีวิต ต้องไปลงมือปฏิบัติจริง ดังนั้นข้าพเจ้าหวังว่าทุกท่านสามารถเปล่งแสงสว่างไสว สามารถสะท้อนแสง ส่องแสง ต้องสะท้อนแสงกลับไปด้วยการเขียนข้อความ เพราะการเขียนสามารถใช้ความจำหมุนความจำ แล้วค่อยๆหมุนแสง ยิ่งหมุนแสงก็ยิ่งสว่างใหญ่ขึ้น ยิ่งรู้มากขึ้น ยิ่งปฏิบัติจริงมากขึ้น สิ่งนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่รู้ ก็กลายเป็นความว่างที่ว่างเปล่า ความมีที่มีก็ผิด ความว่างที่ว่างก็ผิด ต้องมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี คือความดั้งเดิมของฟ้าดิน หน้าตาที่แท้จริง ที่พูดมา แค่หวังว่าพวกเราสามารถเอาสัจธรรมนี้ ถ่ายทอดต่อให้คนในโลกนี้ คนในสามโลกทศทิศ สามารถหาเจอแก่นแท้จริง หาเจอสิ่งที่จริงแท้แน่นอน ไม่ใช่เรื่องการนับถือศรัทธา มิเช่นนั้น คนในโลกก็ยุ่งกับเรื่องที่นับถือศรัทธา เชื่ออะไรต่อมิอะไรมากมาย นั่นเป็นแค่เรื่องความดี เป็นบุญวาสนาด้านวัตถุ จึงมีการพูดว่า เธอมีวาสนา ทำไมจึงมีวาสนา วาสนาก็คือวัตถุ เธอทำเรื่องของวัตถุ เธอก็มีวาสนาด้านวัตถุ เธอไม่ได้ปฏิบัติถึงมีไม่มีว่างไม่ว่าง วัตถุกับจิตญาณตนรวมเป็นหนึ่ง จิตญาณตนคือว่างไม่ว่าง วัตถุคือมีไม่มี นั่นจึงจะเป็นเรื่องที่บริบูรณ์ที่สุด สูงส่งที่สุดของชีวิต วันนี้หมดเวลาบรรยายแล้ว หากพูดไม่สมบูรณ์ ขอให้องค์เดิมของทุกท่านโปรดให้อภัย สำนึกคุณแล้ว สำนึกคุณอีก ขอบคุณ สวัสดี